สัมมตานิยามความเห็นของความถูกต้องเนี่ย
เย็น
เพราะว่าองค์คุณของโสดาบันต้องมีความเห็นเขาเรียกว่าสัมมตานิยาม
รถเข้าไปจอดตรงหมอชิตส่งคน ส่งญาติ
ก็เลยความเห็นของความถูกต้องเนี่ย
ตำรวจเรียก ค่าจอด 100นี่เขาเอาลงมาโพสต์นะเป็นไงตำรวจ
ก็ มีหลายๆอย่างด้วยกัน เช่นว่าเห็นว่า ชาตินี้ชาติหน้ามี
แหมที
ทาน
ตำรวจ
ทำแล้วให้ผล แล้วก็ วิบากกรรมกรรมที่เราทำมีวิบาก มี ก็ให้เชื่อเรื่องกรรมเชื่อเรื่องของผลของการให้ทาน ผลของชาตินี้ชาติหน้าอันนี้เขาเรียกว่าความเห็น ส่วนไอ้ตัวศีลนั้น สังเกตดูว่าอริยมรรคมีองค์แปดเขาจะ มีศีลอยู่ สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมา
สามข้อ ศีลสาม
อาชีโว ศีลสามข้อที่เป็นสัมมาสามองค์เรียกสามองค์ เช่นข้อแรกเนี่ย หรือองค์แรกสัมมากัมมันตะเนี่ย สังเกตดูว่าเขาจะ มีการระงับทางกาย เช่นว่า ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม ไอ้ส่วนข้อที่สองสัมมาวาจาระงับทางวาจาเนี่ย ก็จะมีการระงับ วาจาที่ เป็นไปด้วยความเบียดเบียนเป็นหลักซึ่งอันนี้มีการยืดหยุ่น นิดๆหน่อยๆเรื่องของสัมมาวาจา เช่นว่าเรา พูดไม่ไปเบียดเบียนใคร เช่นว่า
ไปสิ
เราพูดให้คนอื่นเขาขำก็พอได้เหมือนตาวินัยเนี่ย
เฉย เคี้ยวเคี้ยวให้ละเอียดเคี้ยวนานๆต้องรีบ
หรือติดตลกนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าผู้อื่นเขา
เดี๋ยวเอา
บันเทิงคลื่นเคลงใจก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ข้อแต่ถ้าเกิดว่าคุณไป ต่อว่าด่าทอ ใช้คำหยาบหรือคุณไปติฉินนินทาให้ร้าย แล้วก็ ส่อเสียด เอาความเรื่องไม่ดีของคนอื่นมาบอกคนโน้นคนนี้เอาความไม่ดีของคนนี้ไปบอกคนโน้นคนนี้ยุแย่เขาทะเลาะกันอย่างเนี้ย ก็ถือว่าไม่ควรที่จะทำเพราะว่า เป็นวาจาที่เป็นไปด้วยความเบียดเบียน
ลืมช้อน ต่างหากมาให้
ยิ่งโกหก
เดี๋ยว
พูด
ต้องตัก
เท็จให้คนอื่นก็เสียทรัพย์ให้คนอื่นก็เสียชีวิตให้คนอื่นเขา มีความไม่เข้าใจกันอะไรต่างๆก็แล้วแต่ ก็ถือว่าเป็นการเบียดเบียนเขา ส่วนสัมมาอาชีพเนี่ย สังเกตได้ว่าเป็นอาชีพที่
นี่เอาไหม
โกง ไม่หลอกลวงไม่โกหกทางด้านอาชีพ ยกตัวอย่างว่า call center ก็ถือว่าเป็นมิจฉาอาชีพ ยกตัวอย่างว่า
หลังอาหารมีหรือเปล่ายา
ค้าผลไม้ค้าที่มันเป็นตาชั่งทั้งหลายก็เที่ยวไปบิดไปโกง ให้ตาชั่ง1 กิโลก็เหลือแค่900 กรัมอย่างเงี้ย
เนี่ยเดี๋ยวว่างๆจะมานั่งเช็ดนะในเนี้ย
หรือว่าไปทำให้
โอ้โห
ผู้อื่นเขาเดือดร้อนหรือไม่ซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อตนเองและผู้อื่น
กลิ่นน้ำลายหอมมาก เป็นปึกเลย
อาชีพเหล่านี้เขาเรียกว่ามิจฉาอาชีพ ยิ่งที่พระองค์ได้แสดงไว้ ว่าถ้าการค้าพาณิชย์
นี่หลังอาหาร เช้ากลางวันเย็น
ที่ ไม่มีผลกระทบ
นี่ก็เหมือนกัน
ในชาตินี้และก็ในชาติหน้าเนี่ย ที่จะส่งผลไม่ว่าจะเป็นค้าสุราค้ายาพิษ ไม่ว่าจะเป็น ค้า สัตว์ เป็นสัตว์ตายเนื้อสัตว์ อะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งที่พระองค์ได้แสดงไว้5 อย่าง แม้แต่ค้าอาวุธ ก็ทำมาเพราะอาวุธเขาสร้างมาเพื่อไปทำลายเบียดเบียนสัตว์ ก็เลยศีลเองเนี่ย ในเมื่อเราอยากเป็นโสดาบัน ถ้าไม่อยากเป็นก็ไม่เป็นไรถ้าอยากเป็นก็ต้องทำให้ได้ตามข้อกำหนดกฎเกณฑ์ที่พระองค์ได้บัญญัติไว้ ศีลก็ต้องบริบูรณ์เน้นที่ไม่เบียดเบียนใคร แล้วก็ไม่เบียดเบียนตน ข้องดเว้นก็เรื่องอื่นๆ
เขาบอกว่าให้เคี้ยวเนี่ย
ที่พูดก็พูดได้
เดี๋ยวกินพร้อมกันได้เลยเพราะมันต้องเคี้ยวให้ละเอียดก่อนกลืน
ทำก็ทำ ได้ แต่ก็ไม่ได้เบียดเบียนใคร
เป็นยาขับลมแก้ท้องอืด
ส่วน
รู้ไหมเนี่ย
เรื่องของความศรัทธาเนี่ยมันก็มาอันดับแรกอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าคุณไม่ศรัทธาพระพุทธเจ้าเนี่ย
เคี้ยวให้ละเอียดก่อน ค่อยกลืน กินพร้อมกันได้เลย เพราะต้องเคี้ยว
คุณไม่เชื่อมั่นในพระพุทธเจ้าเนี่ย คุณก็คงไม่ได้ยินคำว่าโสดาบัน คงไม่ได้สดับองคุณของโสดาบัน คงไม่รู้จักอริยสัจสี่ ก็แสดงว่า วิชาอริยสัจสี่เนี่ยเป็นวิชาที่พระองค์พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ พอได้ตรัสรู้แล้ว อริยสัจสี่ก็ได้มาจากสัตบุรุษได้มาจากบัณฑิตได้มาจาก พระอริยเจ้าที่เขาได้แสดงเขาได้แนะนำ เราก็นำมาปฏิบัติ ก็เลยผม ในฐานะที่ เป็นผู้ที่ศึกษา องคุณของโสดาบัน แล้วก็มีความอยากเป็นโสดาบัน แต่ตัวเองนั้นเป็นแล้วยังเนี่ยก็ไม่ขอพูดถึงในที่นี่ เพราะว่า จิตใจเราเนี่ย เรารู้ก็ไม่ควรที่จะบอกใคร ก็ประมาณนี้ครับสาธุ
ขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์บุญครับ ก็